ปี 59 นักศึกษาตอนนั้น 20 คนค่ะ แล้วรู้สึกว่านักศึกษาเขาให้ความร่วมมือดี เราก็เลยรู้สึกสนุก
ขนาดยอใช้ไม้บรรทัดตัวนี้แหละ
หลักสูตรกศน.ก็เหมือนกับหลักสูตรขั้นพื้นฐานทั่วไปค่ะกศน.ก็จะมีในเรื่องของอาชีพมาเสริม เพราะว่าเป็นชาวบ้านนะคะก็ต้องเสริมเรื่องอาชีพอะค่ะ ถ้าลมแรงๆมันก็มาไม่ได้ เพราะว่า คลื่นมันเยอะ เคยอยู่ครั้งหนึ่งเรือเกือบล่มค่ะโดนพายุพัด <laughs> ดีที่คนขับเขา ประเมินสถานการณ์ได้ว่าเขาก็หยุดเรือก่อน ตอนนี้มีนักเรียนอยู่1คนค่ะ เพราะว่าจบหมดแล้ว
อาชีพเพชรทะลุงครับอายุ 61 แล้ว เพราะเมื่อก่อนจบป.4 ก็เลยอยากเพิ่มเติมอยากหาความประสบการณ์
แกเริ่มตั้งแต่ประถมค่ะ <laughs> คนอื่นเขาเริ่มม.ต้น เริ่ม <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจบ2ปีจบอะค่ะ ก็ประถม2ปีม.ต้น2ปีม.ปลายก็ต้อง2ปี ตอนนี้เพิ่งจะม.ต้นไปปลาย
เมื่อก่อนเราออกไปเรียนข้างนอก แล้วพอมีหลายคนก็อาจารย์ก็เข้ามาสอนที่นี่ เพราะว่าไปมามันลำบากมันต้องใช้เรืออาจารย์เข้ามาสอนที่นี่ก็เรียนเข้ามามันสะดวก ไม่ต้องออกไปหาอาจารย์อาจารย์เข้ามานี่
การศึกษาในพื้นที่ห่างไกลนี้ ส่งชาวบ้านเขาต้องการด้านการศึกษามากเพียงแต่ว่าบางทีเขาก็มีอุปสรรคในการที่จะออกไปเรียนข้างนอก ถึงจะลำบากก็ แต่ว่าด้วยความที่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเรียบตลอดใช่ไหมคะ มันต้องมีอุปสรรคบ้างชอบนะคะ ชอบที่จะมาเพราะว่า คือศึกษาให้ความร่วมมือดีค่ะ คือแบบมันแบบท้าทาย